สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel
Watch My Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้
ยังไง
ถูกต้องถูกตุ้ง
ถูกต้อง
เพราะว่าอะไรคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Funny Moment ของ BTS ถูกต้อง
BTS
อันนี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็น part 2จากที่เราเคยทำครั้งก่อนที่เป็น
ทำไว้
Part 1 I think about a lot
I think about a lot
เป็นหนึ่งเนาะอันนี้เป็นสอง
อันนี้เป็น หนึ่งอันนี้อันเป็นอันที่สองนะ
ใช
ใช
คะ
่
่
ซึ่งอันที่หนึ่งก็คือแตกแตนมาก
ใช่แต่
พี่เตยไม่ได้มาดูแต่ว่าขำมากไปตามดูมา
ตามไปดูใช่ไหมดูที่ไหนคะ
Watch My Channel ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ทุกคน
ขายช่องไปหนึ่ง
ใช
ก็อยากดูกันแล้วต่อ
่
part สอง
และวันนี้ก็เป็นแบบ part 2นะคะ ที่เรามาทำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณ
ช่องจอห์นน่าช่องเดิมนะคะ
ใช่ครับขอบคุณค่ะ thank you so much
ช่องดีช่องเดิมขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะไป
so so
นะ
subscribe เขากันเยอะๆนะคะทุกคน
much
ใช่ค่ะ โอเคครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูนะคะผมก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ใช่ครับ ทั้ง 3ช่องทางเลย
ช่องทางของ Watch My Channel เลยค่ะ
เนาะ ใช่ครับ โอเคพร้อมไหมทุกคน
ค่ะ พร้อมเลย
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
อุ้ย
พี่การสีผมสวยจัง
ใช่
ตัวอะไร
ตัวผึ้งว่าแมลง
그래서 더 많아요.
อย่างเงี้ยเหรอ
อยากดูอ่ะ คือห้ามขำใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มันไม่ไหวแล้วอ่ะแบบสุดจะกั้นแล้วอ่ะ
너무 쉽게 오는 거 아니에요? 왜? 기침이 나가지고. 에? 아니 기침이 나가. 아 뭐야?
노래 부르고 있더라. 이 혼자 하자야. 노래 부르지 마, 이 아바타.
지민이 형이 시끄러.
แกล้งแกล้งแกล้ง
지민이 형을 복수를 해야 되겠어. 내가 질 줄 알아? 다시 찾아오게 만들어주겠어.
แกล้ง
แกล้งแกล้งเหรอ
แกล้งแกล้ง
เก่ง
จะทำให้จีมินมาอีกครั้ง
เออ
เออ
안 오나?
ไม่มาแล้ว
You want do that
แกล้งอ่ะ
넘어졌잖아요.
เงี้ยน่ารักมาก สนุกสนุกแหละ
โอ้ยน่ารัก
เนี่ยคือคนหล่อต้องเป็นคนตลกนะคะ
ใช่ อุ้ย
โอ้ยน่ารัก
ทีมหน้าหยิกมากเลย
약간 혀가 좀 찌러운 정도구나.
น่ารักเออน่ารัก
โอ้ยน่ารัก โอ้ยพี่โอ๊ค
나 이 공간을 못 있겠다.
แหมอีไว้ไม่ได้ดูไปเลย
아 이건
พี่ไว้ต้องแบบปวดหัวถ้าแบบเห็น
좀 때리고 싶은 정도?
จริง
แบบเนี้ยไม่น่ารักไม่ไหวแล้วว่า
น่ารักจนปวดหัว
이거 꺼버려.
อุ้ย
โอ้
하나, 둘, 셋.
ทุกคนเจ็บจริงๆนะ
อันนี้ใช่ไหมเจ็บมาก
ไอแผ่นเนี้ย
โอ้ยหัวโขก
ฟาดหัวเหรอ
หัวโขกกันปะ
อ๋อหัวโขกโอ้ตายแล้ว โอ้เจ็บ
오케이. 네, 다섯.
คือแผ่นอะไรแผ่นนวดเท้าปะ
อุ้ย
โอ๊ย
อุ้ย
โอ้ย
Oh my god โอ้ย
มันแรงโค้งอะโค้ง
เจ็บอ่ะ
คือแผ่นอะไร
ไอแผ่นที่มันเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำปะ
ตุ่มตุ่ม
오늘 같 은 날
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ใครมา
มันมองเห็นได้เหรอ
누구 야?
เขาปิดรูไว้อุ้ยน่ารัก
อุ้ย
จองกุ๊กปะนี่
이진? 정국 이진 할 거야?
อ๋อพี่จิน
왜 그래 갑자기? 야, 형님 사랑합니다 세 번 외쳐 봐.
จองกุ๊กหรือเปล่า
เออจงขน
หรือพี่จิน
อ๋อที่เขาพูดถึงพี่จินอะ
정국아. 아니 내가 열어줄게.
아니 조용히 해.
너가 열어. 그냥 말만 좀 말도 못하냐. <laughs> 야, 정국아.
จองกุ๊กอะ
รู้ป่ะ
สรุปใครนะ
แกล้งน้องแกล้งน้อง
아, 너 그거 해봐. 지민이 형 필요 없어요. 지민이 형 키 173.
โอ๊ย
왜 이래 진짜.
พี่จินทำ
อ๋อคือพี่จินอยู่กับจีมิน
เออ
아, 싫어. 아, 야, 알았어. 그럼 누구 없어?
จิตดักดิมิเตอร์
아, 야, 알았어, 알았어. 야, 들어와. 야, 누구 거? 야, 올려, 올려, 올려. 아니, 올려. Ready, go!
กินเปรี้ยวๆอ้าว
ขนลุก
오,大丈夫？
ผิวปากไม่ได้
진상大丈夫？
โอ้ยน้ำ
진상変ですよ。야, 이 바람을 못 불어.
คือกินเปรี้ยวๆแล้วให้ผิวปาก
อุ้ย
อุ้ยมากนะมากนะ พี่ก้าวน่ารักอ่ะ
진짜
น่ารักจัง
เป็นจุ๊มจุ๊บสองคน
พี่ชีพี่ชี
뭘 말하면 될 것 같아. 아무런 설득력이 없잖아 지금 내 얼굴로.
ต้องหัวเราะแบบเก่ง
ต้องแข็งเพราะมันตึง
แซวอะไรไปเลยมาเลย
누구야?
비? 왜 왔는데? 껐어 방금 껐어. 어 끝났어 방금.
โอ้ยโอ้ย
어.
안녕.
โอ้ยน่ารัก
12 seconds later.
뭐라고? 뭐래? 야 춤춰봐.
아, ปาร์ตี้ห้องนี้กันเหรอ
아니다, 야 불타오르는 춤. 따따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 따.
ต้องลงไปเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ
따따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 .
คือห้ามขำใช่ไหม
ใช่
ใช่
เออ เครียดเครียดว่าแต่ก่อนอันนี้ว่า
제가 아는 모습이 아닙니다.
ดัมแมน มันมาก่อน TikTok เนาะ
เออน่ารักพี่โฮป
จะทนไหวได้ไงพี่โฮปหน้าแดงเลยยังไง
เอาไป
น่ารักจัง
ดื่มให้สวักกินน้ำเปล่าให้มี feel
ดื่มน้ำดีต่อสุขผิว
ใช่ไหมเออ เออ ต้องรีบวิสกี้วิสกี้
กุ๊กกุ๊กหนึ่งกุ๊กกุ๊ก
กุ๊กด้วย
กุ๊กกุ๊กปากหนึ่งโอ้ยแหม่น่าเอ็นดู
พี่จิน
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ อันนี้ก็น่าดูอ่ะ อันนี้รันได้ไหมอ่ะ
ใช่ฉันว่ารันแน่เลย
ดูอ่ะ
ท่าต้องให้คะแนนท่าเต็ม10
ไม่แต่พี่จริงคือโอ้โอ้โอ้
แต่คือท่า
เรามากันประเทศไทยให้ไหร่คะ
ให้เต็ม10
จีมินคือไม่ไหวแล้ว
ใครเป็นมือเชฟนะ
คุณยุนกิกับพี่จิน
กับพี่จินใช่
โอ้
야, 좀 무섭게 해봐. 좀 쫄게. 야, 쫄아 임마.
โอ้
ตื่นเต้นตื่นเต้นอุ้ย
งาหก
어, 남준이 그거 무슨 썰기야?
남쪽 썰기.
야! 이렇게 자르래 누가 차지했어? 예. 남준아 먹어봐. 익었어?
아직 안 먹어봤어. 왔어?
<laughs>
뭐야, 뭐야.
남준아,
네.
헬프. 물 버릴 건데 당면 좀 잡아줘.
아! 안 뜨거워, 내 찬물 좀.
아,
이거 윤지.
น่ารัก
อุ้ย อะไรอ่ะ
นี่มันถ้วยเซรามิกที่เขาทำกันนี่ เห็นปะ
เออ
อ๋อจริงด้วย จริงด้วย โอ๊ย ในร้านทั้งนั้นเลยอันเนี้ย
น่าจะเป็นแบบครบรอบรันอะไรสักอย่างหรือเปล่า
머리카락 진 거 같아.
ไม่ไหวแล้วเสียงโดนเสียงลม
생일 축하합니다. โอ้ยเป็นแบบไข่ต้มอ่ะ
จริง
โอ้ย
โอ้ My god เละ
형 남준이 아끼는 옷 아니냐?
이거 제가 굉장히 아끼는 옷입니다.
아, 야, 생일 선물로 뭐 더 좋은 거. 야, 가져와야죠.
제가 보기에
가만히 있으면 안 되죠.
제가 좀
บังคับเลอะแหละ
야.
ทนไม่โอ้ยอยากดูอ่ะมันคือสวนน้ำใช่ไหม
อุ้ย มันเขาไปสวนน้ำหลายรอบมากใช่
หรอ ตลกแน่เลยเนี่ย
โอ้ยอยากเล่นสไลเดอร์แบบเนี้ย
โอ๊ยโอ๊
โอ้ยโอ้ย
ยโอ๊ยเจ็บนะ
เรื่องโตหัวเลย
อันนี้เราดูแล้วใช่ไหมที่ถ่ายรูป
ใช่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 
ยังไม่ใช่ ยัง
ใช่พี่เต้ยถ่ายรูปไง
ดูแล้วดูที่บ้านใต้ปะ
ไม่ใช่
ใช่อันเนี้ยเราเคยดูแล้ว
จำได้ว่าดูแล้ว
ที่กระโดดถ่ายรูปกันอะ
มีกระโดดถ่ายรูปแต่ว่าไม่ใช่เครื่องนี้ไง
ไม่อันนี้เคยดู
อ๋อเหรอ
วิลล่าจำได้
처음이랑 놀라면
아이 무섭지 무섭.
ที่จริงผมเปียก
อุ้ยน้องจิมิน
ซาลอนซาลอน โอ้
진.
ใส่ชุดนอนน่ารักมากเลยอะ
ชุดนั้นน่ารักเนาะชุดนั้นเป็นอาเจด้วย
와.
ใช่ป่ะ
ไม่รู้ตัวอะไรแก
ไม่ใช่อาเจใช่ไหม
ไม่ใช่อาเจ
จิมินเท่มากแม่
อ่า
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยจิมินโอ้ยโอ้ยสายตาโอ้ย
เขาเล่นเนาะ โอ้
약간 좀 웃기게 나와서 괜찮아. 아, 야, 난 이게 너무 좋은데? 좋은데.
น้องกุกว่ะ
ลุ้นแล้วเนี่ย
ใครวะเนี่ยน้องจองกุกวะ
เอ้ย
เสียงแบบกระซิบจีมิน
โอ้ยจิมิน
น่ารัก อุ้ยอันนี้เคยเห็นคลิปในตำนาน ต้องขางวะ
아니 종이가 너무 빨라. 아니 종이가 빨라버리면 네가 가만히 있으면 되잖아. 자, 다시 하나, 둘, 셋.
น่ารักอ่ะต้องค้างท่าไว้เหรอ
มีหกกลั้น
กระดาษมันปลิวอะ
자, 지금
패션.
진성이가 진짜 미쳤다.
빨간색.
เคยดูจำได้
โอ้ย เล่นจริงจังไปไหนนะ แล้วรถไม่เลิก
ใน MV เหรอ
ใน MV โอ้ยนี่ไดนาไมต์
อ๋อ เออ
โอ้ ยจบแล้ว อยากดูอีกอ่ะ
ขำจนปวดหัวเลยทุกคน เฮ้ยน่ารักมาก
โอ้ยจบแล้วทุกคน โอ้ยสนุกมากเพลินมาก
ขำมากเลยอ่ะ
จริง
เอาอีกแล้ว
จริงๆเวลาเราดูอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราสนุกทุกครั้งเลยแล้วก็ happy ทุกครั้งเลยอะ
จริง แบบ
แบบเพลินแบบ
มันคลายเครียดเนาะ
เพลิน
รู้สึกทำไมแบบจบเร็วจังแป๊บเดียวเอง
ดูแล้วแบบเพลินจริงอย่างที่เพื่อนๆว่าก็เหมือนแบบได้ healing อะไรบางอย่างแล้วแบบ
ใช่ในตัว
ใช่
เออดูแล้วแบบได้ยิ้มได้ขำอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยเออชอบสนุก
ถูก
มีเหมือนจะมี5
จริง
part เลยมั้งถ้าเราจำไม่ผิดนะอันนี้ใช่ไหม
เหรอ อ๋ออ๋อใช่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 
ตอนนี้เราก็เท่ากับเราทำไป2 แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะ
อ่า
อืม
ตามมาอีก
3 4 5 ตามมาอีกแน่นอน
ตามมาแน่นอน
ใช่
แต่อันนี้ก็คือ moment ขำเยอะมาก ทุกคน
ไหลสั่นเลยอะ
อยากรู้ว่าที่พี่จินเล่นนั้นอะรันหรือเปล่า
อันไหนนะพี่เติ้ล
ในโพรงนั้นใช่ปะ
ที่พี่จิน ที่พี่จิน
อ๋อในนี่
ยกขาขึ้นอะ
ใน ที่พี่บินเป็นหงส์อะเหรอ
อ๋อที่แบบอ๋อ
โอ้โอ้โอ้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เออทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าเป็นรันนะบอก
เดี๋ยวให้น้องๆมาแปะไง
EP ใหม่อีกทีหนึ่งเผื่อแบบ
ใช่
จะได้ทำ
แต่ความเป็นไปได้น่าจะเป็นรันเนาะ
แต่ว่าขำจริงอันนั้นคือขำแบบไม่ไหวแล้ว
ใช่ แค่ท่าก็ขับแล้วยังมีเสียงอู้อู้
เหมือนกลัวนะแต่ว่าต้องท่าต้องสวยไว้ก่อน
ใช่ถ้ากรรมการให้คะแนนเต็ม
กรรมการจากประเทศไทยนะคะ
ในเรื่องของท่า
จีมินคือขำจนเข่าทรุด
จริงแล้วก็ที่ลาดน้ำลงไป
ลงไป
คุณวีก็คือทำให้หนึ่ง
รัน บัสเวตแอนเทีย
ใช่
เป็นยังไงก็ยังเต้นได้อยู่จะสำลักน้ำอยู่แล้วนะเพราะว่าน้ำตกหนัก
ก็ยังเต้นได้อยู่
ทุกคนตลกมาก
มาก
ชอบอีกอันหนึ่งก็คือพาที่ Happy Birthday พี่นำจุนอะเป็นไข่ต้มเป็นแบบ
น่ารักมากเลยอ่ะ
พี่นำจุนเหรอ
คือพี่น้ำจุนอะอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วทุกคนก็แบบ
อื
ประโคมเสียงใส่พี่น้ำจุนก็แบบอ้อ
ม
แล้วก็ไปบีบแก้มบีบแก้ม
โอ้น่ารักมาก
น่ารักมากทุกคน
จริงเป็นพี่ใหญ่เป็นพี่คนหนึ่งที่แบบน้องอยากจะแบบ
เออเป็นพี่คนนึงน้องอยากหยุ่มอ่ะ
ใช
แกล้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่แบบพยายามกั้นขำเหมือนกันตลกมากเลย
่
นั่นเหรอ
แต่มันยากเนาะคือให้ดูแบบนั้นอะไม่ไหว
และให้เราทำก็คือไม่ได้
ทำไม่ได้
ไม่ได้เราเป็นพวกขำแบบเส้น
ขำ
เอาแค่เราดู
ตื้น
funny moment แล้วพยายามไม่ขำอะไม่ได้แล้วทุกคน
ไม่ขำ
เพราะนี่คือเพราะบางทันตลกจริงๆใช่
ตลกมากอะ บางทันคือวงตลกวงหนึ่งทุกคนชอบอะ
อืม
และหล่อด้วย
อืม
แล้วพูดถึงนะคุณวีที่กินน้ำเปล่าแล้วแบบ
คุณมีหยุดตลกทีอยากจะบอกแบบนี้ ทุกคนตลกมากคือกินน้ำด้วย energy อะไรก่อน
ใช่
คือแบบกว่าจะกลืนลงไปดูแบบเหมือนกลืนยาก
แบบน้ำมีรสชาติ
น้ำมีรสชาติแน่นอนถูกต้องทุกคน
ชอบมากน่ารัก
เนาะก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ให้ทุกคนได้มาผ่อนคลายได้มาดูกับพวกเรานะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยบางทันมาทุกพุธแน่นอนนะครับบางสัปดาห์ก็2คลิปบางสัปดาห์ก็คลิป ก็
ให้ชีวิตมัน
ติดตาม
มา
มีเรื่อง
ดู
รอลุ้นกัน
อะไรตื่นเต้น
ตื่นหน้าตื่นเต้นบ้าง
ลุ้นได้ที่ไหนพี่เต้ยบอกเลยซิ
ลุ้นได้ที่ Line Up ทุกวันจันทร์เวลาเที่ยง่นะครับ
ใช อย่าลืมไปติดตามกันนะจะได้แบบรู้เลยว่าอาทิตย์นี้เรา
ใช่ครับ
ต้องตั้งตา
จะมีอะไร
รออะไร
ใช
ใช่นะครับผมแล้วยังไงก็ต้องขอขอบคุณช่อง
่
จอ
โจลีน่าด้วยโจ
ลีน
จอลี
ลีน่า
า
น่า
ด้วยนะครับผมโอเคครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้วันนี้พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบายปีโป้หลับ
ย
นะ